วันนี้ยายกินอาหารตามสั่งนะคะ ผัดกะเพรา ใช่ไหมคะ เราลองมาชิมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายมากินผัดกะเพราเด้อพี่น้อง อาหารตามสั่งค่ะ มา มาค่ะ กินกับยาย วันนี้ยายทำงานเหนื่อย ยายไม่ทำกับข้าว แฟนยายเลยไปซื้อผัดกะเพรา ยายก็เลยโทรสั่งร้านอาหารไทยอยู่นี่นะคะ เฮ็ดผัดกะเพราเนาะ วันนี้ยายขอกินคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าแฟนยายเขารออยู่ เพิ่นสิมักกินข้าวแล้วก็เบิ่งหนังไปนำนะคะพี่น้อง วันนี้ยายก็คิดถึงเพื่อนๆ ยายก็เลยแวะมาหาแป๊บหนึ่งนะคะ ผัดกะเพราค่ะ อร่อยค่ะ อยู่เมืองยายก็มีร้านอาหารไทย ยายโทรไปสั่งพี่น้อง คันเป็นคนไทยโทรไปสั่งมันก็เฮ็ดรสชาติไทยเนาะ ต้องกินทั้งห่อ ขอโทษนะคะ ยายบอกว่าเอาเผ็ดๆ ยายว่า อร่อยค่ะ แซ่บอยู่ค่ะ มื้อใดยายเมื่อยยายก็จั่งซี้ล่ะ บ่เฮ็ดกับข้าว มื้อนี้ยายเฮ็ดโอไปนำค่ะ ทำโอที ถึง 6 โมง 7 โมงเช้าฮอด 6 โมงแลง ยายเฮ็ดงานมื้อนี้ เมื่อยหลายค่ะ มื้อใดก็มาฟ้าวๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้ยาย อาทิตย์หน้ายายพักร้อน อาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวยายหาแนวมาสู่เฮ็ดสู่กินเนาะพี่น้อง อาทิตย์นี้ยายก็เลยเก็บโอทีไว้ เพราะว่าอาทิตย์หน้าบ่ได้เฮ็ดงานทั้งอาทิตย์ กินข้าวผัดกะเพรา อย่าว่าอาหารสิ้นคิดเด้อพี่น้อง เมนูสิ้นคิดไม่ใช่นะคะ เมนูสิ้นคิด กินยามใดแซ่บยามนั้นค่ะ ผัดกะเพรา เดี๋ยวคลิปนี้ยายมาสั้นๆแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่ ยายขอบคุณมากเลยสำหรับคนที่ติดตามยายนะคะ และเข้ามาให้กำลังใจยายเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ยายอาจจะตอบช้าไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลามันไม่ค่อยตรงกันเนาะ เวลาไทยแล้วก็เวลาห่างกันประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะตอนนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยๆนะคะ